จะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ไหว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 มันพลิกไปแล้ว ไหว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 มันไม่ชนะหรอก ซินเทีย
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคง
ไหวแล้ววะ ว่าละ ว่าแต่ซีฟู้ด แล้วกูเสือกเก่งด้วยดิ ซีฟู้ด
ก่อนจะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายเติมได้ที่เว็บและไลน์ แอท Golden เติมเกมมีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปหากคุณยังไม่มีร้านเติมเกมประจำที่ทั้งถูกเติมไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นบริการทุกระดับความประทับใจต้อง Golden เติมเกมเท่านั้นนะครับอย่าลืมนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ
รอเรียว offlane ไม่ใช่รอเรียว offlane ครับลีน่านะ ไม่เป็นไรครับตัวผมเก็บหมดอยู่ดีอะ ขอเพียงแค่ ผมออกเกาะไฟแล้วก็ทารอนครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Everything is alright แต่ซินมันจะเกิดหรือเปล่านะ กลัวซินเกิดอย่างเดียวแหละไม่ใช่หรอก คงไม่แต่ซินมันแพ้เราแทงอยู่แล้ว
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
ฟิก
ถอย
ไหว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 พูดไปเลยพูดไปเลยมันไม่ไหวกับพี่หรอก คนละเกตคนละเกตคนละเกตเลย โหเจ้ยเอ้ยไหวไม่ไหวเหรอวะโดนป้ายทีไม่ไหวเลยเหรอ แต่ถ้ามันสามตัวแล้วจริงๆพี่ว่าไหวนะเว้ย แต่ต้องไม่เข้ามุมมั้ง ซีซีมันเยอะใช่ใช่ใช่
สักวันหนึ่ง จะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ไหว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 มันพลิกไปแล้ว ไหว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 มันไม่ชนะหรอก ซินเทีย ขออนุญาตแก้มือ
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เบื่อลูอี้ว่ะ ซินอยู่นี่นะเอาซ้ายมีซิน อืม
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้ ฮ่า ย่า ลุยแล้วนะ
An ally has been defeated.
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
วันนี้น่าจะวาร์ปไปหรือเปล่า
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
ไม่ได้วาร์ป
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Enemy double kill.
เล่นเยอะจัด
ย่า บุกทะลวง ฮ่า เฮ้ย
ไม่น่าได้
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ไม่งั้นโดนระเบิดสแต็กฟรี มาเป็นคอมโบเลย
Defeated.
เฮ้ย
An enemy has been defeated.
เชี่ยเหยียบสวยจัดจัด
Double kill.
จี จีครับผม
Triple kill.
แล้วข้างล่างนี่คืออะไรวะเนี่ย
Enemy ultimate.
โอ้โห
You have defeated an enemy.
รอเลี้ยวข้างไอ้สัส หยุดไม่อยู่แล้ว
ย่า ฮ่า ลุยแล้วนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ย่า ไง ฮ่า ฮ่า ฮ่า
Your team has destroyed a tower.
ไม่ได้หรอกนะ
อยู่ด้วยกันก่อน
มาดิ มาดิ
ของฉันมันเปล่งประกาย
เดี๋ยวเองก็รู้อี้เรียกดิโถทางเรื่องมันเยอะนี่ สู้ก็ได้ไม่สู้ก็หนีนี่
อดีตเป็นเพียงความฝันพรุ่งนี้ยังคงข้างบนนี้ ย่า อยู่ด้วยกันก่อน
Ultimate.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
An ally has been defeated.
บ้าน
ไหวหรือเปล่าล่ะ ก็มาดิคุณไล่ผมไม่หรอ ก็มาครับน้อง ไม่ใช่ตินแพดเก่าอย่ามาหือ
Your team has destroyed a tower.
ตบหมดแหละซินเนทุงซินเนเทีย
Your team has destroyed a tower.
damage มันไม่พอกับแท้งอยู่แล้วเว้ย
Your team has destroyed a tower.
มันเกิดใหม่ไปแล้วเออ
Legendary.
เกิดใหม่ทั้งที
Dark Slayer ยังไม่เกิด
พรุ่งนี้มาหกชั่วโมงพรุ่งนี้หยุดครับน่าจะหยุดมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน ไหวแล้ววะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ว่าละ ว่าแต่ซีฟู้ด
Defeated. Enemy double kill.
อยู่ด้วยกันก่อน
แล้วกูเสือกเก่งด้วยดิ
ดาบของฉันมันเปล่งประกายวอนหาเรื่อง
เชี่ยวอนหาเรื่องอ่ะ เออพวกเองอะเองอะโยน แต่พี่ยังไหวอยู่
Shut down.
เชี่ย ที่เราเรียกมันมัน มีปัญหาเยอะจัดเลยนะเนี่ยต้องมีตัดเลือดนะเนี่ยบอกเลย อย่าลืมออกตัดเลือดนะครับสแตน อาร์ วี ต้องมีตัดเลือดเนาะ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
อย่าเพิ่งขึ้นของชิ้นอื่นที่มันไม่ใช่ตัดเลือดนะครับ
Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตอเรียวลูอี้นะ มีนี่อีกซิเนตุอีกนะ ไม่มีตัดเลือดนี่ จี จี นะ
สักวันหนึ่ง
โจมตีป้อมศัตรูเลย
จะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้ เฮ้ยฮ่า
โยนเหรอ
อยู่ด้วยกันก่อน ฮ่าย่า
จงเป็นของฉันซะ
ออกเลยก็ได้นะ จี จี ฮะ
An ally has been defeated.
จี จี ฮะ
Been defeated.
ผมออกตัดเลือดเองก็ได้ มีอมไหม ชิบหายไม่เป็นไร นึกว่าไม่มีอม
Your team has
เดี๋ยวผมออกตัดเลือดเองก็ได้ แล้วแพทหน้าเนี่ย มันจะหนักขนาดไหนวะคือแบบ คนมันไม่ค่อยให้ค่าตัดเลือดนะนี่เราเจอตัวเด้งเลือดโหดมากเลยนะเว้ยผมบอกเลย
อยู่ด้วยกันก่อน
Your team has destroyed a tower.
ลูอี้มันยังออกเลยขนาดผมเด้งเลือดคนเดียวอ่ะอ่ะมีรอยอนอีกตัวหนึ่งมันยังออก
อดีตเป็นเพียงความฝัน
ออกเร็วเลย
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
เอาดีๆ for team ดิอย่า for me ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขึ้นเองก็ได้ ผมแค่อยากให้ความสำคัญของตัดเลือดครับ จริงๆมัน for ตัวเองมันก็ดีแหละ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
เพราะว่าตอนนี้เกมมันนำไงเราอาจจะมองว่ามันไม่ค่อยมีค่าแต่จริงๆมันมี
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
impact นะเว้ยลอเรียวอะ ลอเรียวลูอี้อะ ถ้ามาชนะเราไฟท์หนึ่งเราใจเสียแล้วนะผมบอกเลย ตอนนี้เรายังเหลิงกันอยู่ เราเหลิงลุ่มหลงในพลังอะตอนนี้
ลุยแล้วนะ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
อ๋อมีอาต้าด้วยนี่
ดาบของฉัน
จีจีฮะ
มันเปล่งประกาย ย่าฮ่า
เบื่อตัวอีป่ะ Allain แม่งน่าจะมี skill ผลัก
บุกทะลวง
ผลักออกวงแม่ง ขอดูดเลือดหน่อยอย่าฆ่า creep
ฮ่าฮ่า
creep ป่ามันได้เลือดสี่ร้อยนะเว้ย
ไง ฮ่า ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
มีตัดเลือดแล้วเนาะมันเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเล่มแบบวีค
เสร็จฉันละ อยู่ด้วยกันก่อน
ไปขี่ซิงเฉยไอ้กูไปขี่นี่เฉย แล้วมัน
Ally has been defeated.
เปลืองจัด
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่อาวุธสังหาร
โอ้โหสวย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill. Triple kill.
ซีฟู้ด
ประหลาดใจละสิ
มันไม่มีตัดเลือดไงเห็นปะ ยังเห็นพลังตัดเลือดไหม
ย่า เสร็จฉันละ
ถ้ามันมีตัดเลือดอ่ะมันเอาพี่ลงอยู่ละแต่มันไม่มีเว้ยมันก็ปีฟู้ดดิ อารีนาออฟตัดเลือดอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
ที่ผ่านแล้วเพื่อน ตาย
Your team has destroyed a tower.
สักวันหนึ่ง
An ally has been defeated.
ต้อง รื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
คือผม ผมกำลังคิดว่าผมอยากได้เคียวเว้ย คุ้มป่าวะ
ฟลิกเกอร์ ยังไม่พร้อม
เดี๋ยวออกให้
ฮ่า ฮ่า อยู่ด้วยกันก่อน เฮ้ย ย่า ลุยแล้วนะ
กำลังคิดอยู่ว่าผมควรจะเอาเคียวหรือควรเอาไกอา
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
ร่างเว็บชนะ ร่างเว็บชนะไม่ต้องไปไม่ต้องได้ไปมั้ง ตัดกลาง
บุกทะลวง
ตอนนี้ถ้าไม่มีรอเลี้ยวในไฟผมน่าจะชนะหมด ต่อให้ลุมก็
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ขวาถ้ามันโผล่เคลียร์เราเปิด dark ได้เลยแล้วเอาคนก็ได้นะ เดี๋ยวขวาเราจะชนะแล้วอะรอรอแป๊บหนึ่งออกโอเคเปิดเลยเหรอ เออมันโผล่มาแล้วนี่มา ซีฟู้ด
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ดาบของฉันมันเปล่งประกาย อยู่ด้วยกันก่อน
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เก่ง เก่งมาจากไหน ก็แพ้ซีฟู้ดอยู่ดีอะ จบบนได้แล้วมั้ง
ลุยแล้วนะ
ซินน่าจะดักอยู่ แล้วก็ล็อกขา ล็อกแขน เฮ้ย ไม่ออกมาจบแล้วนะ โอเค จบเลย เห็นปะ
An enemy has been defeated.
ที่เทียบประจำช่องไม่มาแจมเลยอ๋อพระเทศเหรอ เลิกเล่นแล้วมั้งอาวีอะ สามดาวได้ไหม กุ้งขอน้ำจิ้มซีฟู้ด แม่งไม่น่าไปดูแข่งเมื่อวานเลยที่ไมอามี่กับเอ็มเอ็กอยู่ทีมเดียวกันน่ะ ผมแม่งติดซีฟู้ดเนี่ยแม่งเอ้ย
ดูหน่อย
ผมนั่งดูน้องแข่งกันนี่ไงชนตี้กันแม่งก็ฟรีฟู้ดทั้งเกมอะ ประมาณนี้ประมาณนี้